สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนี้จะเป็นวิธีการเข้าเรียนออนไลน์ของโรงเรียนเซนต์ดอมินิกนะครับ เข้าผ่านเว็บไซต์ google.com พอเข้ามาในหน้าเว็บไซต์นะครับ ให้ทำการลงชื่อเข้าสู่ระบบกดปุ่มสีฟ้าที่อยู่มุมขวาบนได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าลงชื่อใช้งานแบบนี้นะครับ ให้ใส่อีเมลโรงเรียนของตนเอง นั่นก็คือรหัสประจำตัวนักเรียนตามด้วย @student.sd.ac.th นะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้เมลโรงเรียนเลยนะครับ ให้ใส่เบอร์โทรผู้ปกครองที่สมัคร SMS ไว้กับทางโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าใครที่เคยใช้อีเมลโรงเรียนแล้วนะครับ ให้ใส่รหัสที่เคยตั้งไว้ได้เลยนะครับ หลังจากลงชื่อเข้าใช้เสร็จนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ให้ทำการกดจุด 9 จุดที่อยู่มุมขวาบนนะครับ และเลือก Classroom และจะมีห้องของตนเองนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะมาอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ของเราแล้วนะครับ ในห้องก็จะมีชื่อห้องเรียนของเราและชื่อครูประจำชั้นนะครับ เมื่อถึงเวลาเรียนตามตารางสอนคุณครูก็จะมาโพสต์วิดีโอการสอน ซึ่งนักเรียนสามารถกลับมาทบทวนย้อนหลังได้ตรงนี้ และในทุกวันช่วงเช้าเวลา 8:45 น.คุณครูก็จะมีการทักทายนักเรียนโดยการ Meet ซึ่งวิธีการ Meet ให้ทำการกดลิงก์นี้เลยนะครับ ลิงก์นี้นะครับ และกดปุ่ม Join Now สีเขียวเพื่อเข้าห้อง Meet เข้าผ่านแอป Google Classroom ทั้ง iOS และ Android เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เวลาเข้าแอปมาก็จะมีปุ่มที่เขียนว่าเริ่มต้นใช้งาน กดเข้าไปได้เลย กดแล้วนะครับก็ให้เลือกเป็นเพิ่มบัญชีนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าลงชื่อใช้งานแบบนี้นะครับ ให้ใส่อีเมลโรงเรียนของตนเอง นั่นก็คือรหัสประจำตัวนักเรียนตามด้วย @student.sd.ac.th นะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้เมลโรงเรียนเลยนะครับ ให้ใส่เบอร์โทรผู้ปกครองที่สมัคร SMS ไว้กับทางโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าใครที่เคยใช้อีเมลโรงเรียนแล้วนะครับ ให้ใส่รหัสที่เคยตั้งไว้ได้เลยนะครับ หลังจากเพิ่มบัญชีแล้วนะครับ ก็จะเห็นห้องของเรานะครับ ก็กดคลิกเข้าไปได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะมาอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ของเราแล้วนะครับ ในห้องก็จะมีชื่อห้องเรียนของเราและชื่อครูประจำชั้นนะครับ เมื่อถึงเวลาเรียนตามตารางสอน คุณครูก็จะมาโพสต์วิดีโอการสอน ซึ่งนักเรียนสามารถกลับมาทบทวนย้อนหลังได้ตรงนี้ และในทุกวันช่วงเช้าเวลา 8:45 น.คุณครูก็จะมีการทักทายนักเรียน โดยการ Meet ซึ่งวิธีการ Meet เนี่ยให้ทำการกดปุ่มรูปกล้องวิดีโอมุมขวาบนนะครับ และถ้าหากว่าในโทรศัพท์ยังไม่มีแอป Google Meet เนี่ยให้ทำการกดโหลดแอป Google Meet ก่อนนะครับ หลังจากโหลดแอป Google Meet เสร็จก็กลับมาทำขั้นตอนเดิมนะครับ กดกล้องวิดีโอ เมื่อกดกล้องวิดีโอแล้วมันจะเด้งเข้าแอป Meet นะครับ และจะมีปุ่มสีเขียวเขียนว่าเข้าร่วมการประชุมก็กดเข้าร่วมการประชุมได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการเข้าห้องเรียนออนไลน์ของโรงเรียนเซนต์โดมินิกนะครับ